สวัสดีครับ ไร่บุญตาสวัสดีครับผม วันนี้จะมาพามาดูเรื่องระบบน้ำที่เรียนไม่จบ <laughs> เราต้องแก้ไขไปตลอดนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะบริหารจัดการจั่งใดเนาะ แล้วแต่คนครับ คือปั๊มตัวนี้คือปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเปิด มาเบิ่งกัน อันนี้คือสวนมะพร้าวยังต่อไม่เสร็จครับ เดี๋ยวต่อเสร็จเดี๋ยวผมพามาดูว่าเปิดพร้อมกัน 100 หัวเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมพาไปเปิดก่อนครับ มันจะได้เข้าใจง่ายเนาะ เดี๋ยวอธิบายไปด้วย อธิบายไปนำ นี่คือโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยว อันนี้เราเปิดน้ำออกมาจากบ่อเราอยู่นะครับ ตาม 2 นิ้วมานี้ อันนี้คือสูบน้ำใส่ร่องสวนมะพร้าวนะครับ ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนด้วยการ เดี๋ยวนะครับ มันมีตู้ควบคุมสองตู้ครับ อันนี้ตู้ปั๊มหอยโข่ง แต่เป็นโซลาร์เซลล์เหมือนกันนะครับ อันนี้ตู้บาดาล เดี๋ยวผม น้ำบาดาลครับ ปิดก่อน ใช้มา 3 ปีแล้วนะครับ ทั้งสองตู้นี่ 3 ปีครึ่งแล้ว 3 ปีครึ่งแล้วครับ ยังไม่มีปัญหาอะไรเลย มันมี ไอ้ตู้นี้จะมีหลังเต่าอยู่นะครับ คัทเอาท์หลังเต่า แล้วก็สลับมาใช้โหมด เพราะแผง ไอ้สี่แผงจะใช้ได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งครับ มันจะใช้พร้อมกันไม่ได้ครับ เราก็ทำการเปิดนี่ปุ๊บ มันจะขึ้นมาอยู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แล้วก็กดไปดูกันนะครับ ทีนี้น้ำตัวนี้ก็จะหยุดแล้วนะครับ บาดาลเราจะหยุดแล้ว เราจะไปปั๊มหอยโข่งกัน ผมจะพาไป เพิ่งต่อเสร็จใหม่ๆเลยครับ ต่อเสร็จแล้วก็ลองระบบน้ำกันเลยเนี่ย ผมก็เลยมาอัปเดตไว้ วันนี้วันที่ 11 ไอเดือน 11 ธันวา 2566 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที เก็บไว้เป็นความทรงจำครับ คือระบบน้ำของเรา นี่ครับ ปั๊มหอยโข่ง 3 นิ้วนะครับ กี่แรงผมจำไม่ได้ เดี๋ยววันหน้าผมมาเจาะสเปคให้ อันนี้เราต่อไปครับ แล้วก็ปิด เดี๋ยวดูนะครับ นะครับ ผมจะปิดวาล์วไว้ก่อน เพราะว่ายังต่อไม่เสร็จเนาะ ปิดวาล์วประตูน้ำไว้ก่อน เราจำเป็นต้องเดินออกจากท่อเมนนะครับ 3 นิ้วนะครับ อย่างน้อยนะ ให้ได้สักสามท่อนขึ้นไปนะ เพื่อในการขับส่งน้ำ อยู่ดีๆ เราจะมาลดลง 2 นิ้วเลยเนี่ย ไม่เหมาะสมนะครับ จากประสบการณ์ผม อย่างน้อยขอให้ต่อออกไปสักสามท่อน สามท่อนนะครับ สามท่อนจากตัวเนี้ย จะไปไหนก็ได้ ไปสามท่อนครับ ผมไปฝั่งนี้ก็สามท่อน ผมก็มาแยกกันไปฝั่งนี้ก็สามท่อน มาฝั่งนี้ก็ประมาณสามท่อนเนาะ ค่อยไปลด 2 นิ้วครับ มาดูกันว่าน้ำจะเป็นยังไง ส่วนไอ้เงาะเราประมาณ 50 หัวนะครับ นี่คือการ อันนี้ยังไม่ได้ถมอะไรนะครับ เดี๋ยวผมก็เดินไปบ่ได้เพราะโอ้ยแรงมาก อันนี้ต้นน้ำนะครับ แต่ผมเดินระบบหัวท้ายนะ หัวท้ายหมายถึงว่า ผมทำตัวนี้ 2 นิ้วนะครับ ออกมาจากปั๊ม 3 นิ้ว มาลดเหลือ 2 นิ้ว ผมปิดหัวท้ายมือประมาณว่า ใส่ตรงเนี้ย 2 นิ้ว ลดไปนิ้วหนึ่งตรงนั้นก็ ผมต่อให้มันทะลุกันได้เดี๋ยวผมพาเดินดูจะได้อธิบายถูกครับ เดี๋ยวเราเบิ้งอันใดเบิ้งนี่ก็ได้อะดูอันนี้ก็ได้ครับ แรงนะครับ นี่แรงเหวี่ยงน่าจะอยู่ <laughs> หัวนี้ รัศมีนะครับ ผมว่าน่าจะอยู่6 เมตรนะหัวเนี้ยครับ6 เมตร มี5-6 เมตรแน่นอนดูครับ จากผมเนี่ยครับ ไปนี่ประมาณเนี่ยครับ ประมาณ3 เมตร ประมาณ3 เมตร แล้วก็บริเวณโดยรอบแสดงว่าเป็น6 เมตร ถ้าวัดจากศูนย์กลางออกนะครับ รวมกันจะเป็น6 เมตร ฝั่งผม3ฝั่งนู้น3ไกลนะครับเนี่ยเห็นใกล้ๆไกล3ประมาณ3 เมตร แต่เรามาดูกันครับนี่ระบบเงาะ น้ำแรงครับ ผมว่าน่าจะเปิดพร้อมกันได้เป็น100 หัวนะ จากรัศมีน้ำแล้วครับ เพราะว่าเราไม่ได้อยากให้มันกว้างขนาดนี้ครับ เราอยากให้ได้แค่อยู่บริเวณต้น ผมว่าดีไม่ดีถึง200 หัวนะ ถ้าเราจะเอาแค่เม็ดเดียวครับ อันนี้จากประสบการณ์นะครับ นี่คือ อันนี้เป็นเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะครับโบแมนว่าผมเฮ็ดไว้แล้วผมค่อยมาเปิดให้เบิ่งนะโบแมนครับ เราดูไปพร้อมกันเลยครับนะครับ ดินเพิ่งจะโดดน้ำนะครับ ผมอยากให้เบิ่งพร้อมกันเลย ผมก็จะได้มาลุ้นพร้อมกันว่าตัวไหนเป็นแบบไหนเห็นไหมอย่างตัวนี้ติดอยู่เห็นไหมครับผมก็ต้องไปแปลงก่อน แต่บรูนจะทึกโทรศัพท์ผมบ่ <laughs> ผมพาดูแบบเรียวๆเลยนะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยครับ เนี่ยแล้วโอ้โหน้ำแรงมาก ผมว่าแรงเกินไปเปล่าเดี๋ยวนะครับโดนอะไรเนี่ย โอ้ผมเดี๋ยวนะกล้องผมทึกน้ำมันแรงเกิน เดี๋ยว ผมดูก่อน เดี๋ยวนะครับ ท่านผู้ชมแป๊บเดียวกล้องผมกระทึกน้ำไปละ อย่างแรง ผมบอกเลย ปิดก่อนผมก็โง่โง่เนาะน่าจะเป็นที่หัวครับเนี่ยเห็นไหมเราซื้อมา100 หัวก็จะมีแบบติดติดขัดขัดๆอยู่ประมาณสัก10 หัว เสียอย่างน้อยอ่ะ10%นะครับ ทางที่ดีเราก็แก้ไขเอา เดี๋ยวค่อยเอาหัวมาเปลี่ยนเซ็งเลย โอ้ได้ละ โอ้ยโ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 ยถูกโทรศัพท์ครับผมว่าผม น่าจะเรียนจบแล้วนะ เกี่ยวกับน้ำนี่ <laughs> อันนี้นะครับ เราใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับไอพลังงานแสงอาทิตย์นั่นมีปัญหาครับ หัวนี้มีปัญหา นับไว้นะครับเดี๋ยวผมขอเซ็ตกล้องก่อนกล้องโดนนะ นี่ ระบบน้ำครับกับเกษตรกรเฮ้ยเห็นไหมขนาดตัวนี้ห่างแต่ยังไม่จบนะครับไอ้บางต้นมันจะห่างนะครับบางต้นมันจะห่างประมาณนี้อย่างเงี้ยครับ ผมก็ต้องทำเอาข้องอครับหักเข้ามา แล้วก็เอาไว้ใกล้ๆต้นเขา แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ถมนะครับ เราขุดทดลองน้ำก่อน เดี๋ยวเราทำอะไรเสร็จเราค่อยถมทีเดียว เนี่ย โอ้ work มาก work มากต้นเงาะก็เริ่ม อุดมสมบูรณ์แล้วครับ นี่ อันนี้มะม่วงเบาเราไม่ต้องต่อครับ ถ้าใครปลูกมะม่วงไม่รอดนี่ไม่น่าจะปลูกอย่างอื่นแล้วนะ <laughs> เป็นอะไรที่ปลูกง่ายครับ โอ้โหระบบน้ำโคตรแรงครับเดี๋ยวเราจะดูกันไปทีละล็อกนะ อันนี้สวนข่าด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันครับวางระบบสวนข่าผมจะไปเอาท่อเก่านะครับท่อตัวนี้ครับ นี่เห็นไหมครับท่อสีดำ PE นะครับ ผมจะเอามาต่อใส่มังไอต่อใส่ข่าแทน เพราะเราทำเป็นสวนข่าสวนเงาะผสมกันรอเงาะใหญ่ครับ นี่น่าจะมีปัญหาเบามาก ไม่งั้นก็ท่อตัน ผมขอเดินเข้าไปดูนะครับ น่าจะมีปัญหา ตัวไหนมีปัญหาแล้วก็ทำแบบนี้แหละเดินมาดูเช็ค ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเราค่อยมาแก้เพราะว่าผมจับโทรศัพท์อยู่ครับต้องขออภัยด้วยเดี๋ยว เราบึงกันแบบเรียวๆเลยนะ เอาแรงแล้วแรงเสย คิดจะแรงก็แรงครับ อ๋อตัวนี้คอยตัวนี้เบา ตัวนี้คอยไปก่อน อะไรวะ แสดงว่าผมว่าน้ำมันน่าจะดันกันนะนี่เนี่ยผมปิดหัวท้ายแบบไหนนะครับมาดู ที่ผมบอกว่าผมปิดหัวท้ายใช่ไหม นี่ไงครับ นี่คือผมปิดหัวท้าย นี่ก็2นิ้วเดินมาเมนเดียวกันนะครับ2นิ้วผมก็มาปิดเนี่ยเส้นเดียวกันนะที่ผมพาเดินมาดูนะครับปิดหัวปิดท้ายจะน้ำจะได้แรง แรงตรงนี้ครับแรงปลายแรงท้ายด้วยแต่ จะไอ้อะไรนะเขาเรียกเปลือง โอ้ภาษาไทยพูดอะไรผมไม่รู้เลย มันก็จะเปลืองไอ้ท่อเมนเขาได้แต่คุ้มครับทำทีเดียวแล้วจะจบ แต่ถ้าบางคนนี่เสียดายเนี่ยฮะ ถ้าเสียดาย บ่มีจบครับ เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายนี่ เราเดินไว้เลยครับ ตัวนี้ปลูกเพิ่มครับปลูกซ่อมปลูกใหม่ นี่เดี๋ยวเราเดินไปพร้อมกันเลยนะเราดูพร้อมกัน เราก็ต้องเดินอยู่ตรงกลางครับ เอาสิเบิ่งระบบน้ำเนาะ อันนี้มันไกลเห็นไหมครับมันไกลเกินผมจะเอาไปใกล้ๆกัน ไกลมากนะครับ ห่างกันประมาณ1.50 เมตรเดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปให้มันเหลือประมาณ50 เซน เราจะได้เปิดน้ำทีเดียวพร้อมกันสัก กี่หัวสัก100 หัวครับ เดี๋ยวนะ แล้วเราจะมาเบาไว้ เราจะมาเบาหัวตรงสปริงเกอร์ไว้ครับ ซื้อหัวสปริงเกอร์ผมแนะนำถ้าทำสวนต้องซื้อหัวแบบนี้นะครับ หัวที่มีวาล์วปิดนะ อย่าซื้อแบบที่มันตายตัวนะครับ มันจะเร่งแรงเร่งเบาไม่ได้ครับ อันนี้คือแนะนำจากประสบการณ์ที่ผมหาวิธีเกี่ยวกับน้ำมา 3 ปีครึ่ง น้ำรั่วครับ ไปดูครับ น้ำรั่วแรงมาก โอ้โห อย่างแรง อะไรวะน่ะ ท่อมวยแตกบ่ ปุ้ย ดูครับ เอาอันนั้นตัน อันนั้นตัน เดี๋ยว เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เป็นคลิปวิดีโอแบบเรียวๆและยาวมากครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ แป๊บหนึ่ง ผมไปเปิดใส่อะโวคาโดก่อน ถ้าไม่งั้นน้ำเราจะแรงจัดไป มาดูนะครับ ถ้าเปิดอะโวคาโดนี่น่าจะมีเกิน100เอ้ย น่าจะ100ไหม น่าจะประมาณ 80ถึง100หัว เอาก็แล้วกัน ผมบ่ได้นับตายตัวครับ บางทีผมต่อไปนิดๆหน่อยๆเดี๋ยว ผมมีวาล์วแยกอยู่ตรงนี้ครับ น้ำโคตรแรงครับ นี่นี่อยากเข้าใจอะไรก็ทักมานะครับ นี่นี่ผมจะหาอะไรมาปิดไว้อยู่ ผมขอปล่อยน้ำเข้าไปอะโวคาโดก่อน เพราะว่าตอนนี้ 4:30แล้วน้ำแรงจัดไปครับ เบาแล้วครับกำลังไล่น้ำนะครับ เนี่ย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 ผมอยากให้มันได้อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ แต่ตอนนี้ยังไม่ดันนะครับ เขากำลังไล่หัวอยู่ เขาเรียกว่าไล่อะไรครับ ไล่หัวไปหาอะโวคาโดนะ เดี๋ยวให้อะโวคาโดเต็มท่อเมื่อไหร่ เขาก็จะมีแรงดันอัดขึ้นมาอีกครับ ตอนนี้น้ำกำลังจะปั๊มขึ้นไป สมบูรณ์ครับ สวยมากครับ ระบบน้ำที่สวนเรา บางคนนี่ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนี่ย ผมแนะนำมาดูครับ มาดูงาน ดูนะครับ น้ำแรงนะเนี่ยขนาดผมเปิดไปเป็นร้อยหัวแล้ว อย่าพึ่ง อย่าใจร้อนสิลูก มันจะได้หรอก มันจะได้หรอกว้าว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 เฮ้ย นี่คือเพียวๆเรียวๆเลยนะครับ นี่คือทำเป็นแบบอะไรนะเขาเรียกนะ ไอ้โคกหนองนาได้นะครับ ดูผมปล่อย นี่ ถ้าบางคนนี่ไม่อยากไอเขาเรียกไม่อยากติดระบบสปริงระบบน้ำเราก็มาปล่อยน้ำแบบนี้ดีกว่าครับ ง่ายดี นี่ ง่ายไหม ปล่อยระบบน้ำแบบนี้ก็ง่ายนะครับ เพราะว่าเรากำลังจะทำใส่อะไรนะครับ ใส่สวนไผ่บุเอยไผ่ซางมนผมจะทำแบบนี้ครับ ทำเป็นระบบน้ำไหล ปล่อยที่เดียวไหลไปหมดเลย มาดูกัน อ๋อ อย่างแรงครับ อย่างแรงอย่างแรง อันนี้คือเราเดินดูด้วยกันเลยนะครับ ว่าตัวไหนมีปัญหาผมก็จะ จัดการแก้เลยครับ แต่ตัวเนี้ยน้ำโคตรแรงผมบอกก่อนน้ำโคตรแรงครับ โคตรจะแรงด้วย ไม่ใช่แรงธรรมดา นี่ปล่อยไป80ถึง100หัวแล้วนะ ข้างล่างยังไม่ได้ต่อลงไปครับ เดี๋ยววางระบบมะนาวก่อน ผมจะเอากล้วยออกแล้วก็เอามะนาวลงมาปลูกครับ มีท่อมีอะไรเตรียมการไว้แล้วเงาะต้นนี้ก็ไม่ถูกน้ำครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยมาทำทีเดียว ง่ายดี มันยังไม่เสร็จครับ เพิ่งจะเริ่มวางระบบ เพราะว่า มันทำไม่ทันครับ ผมไม่สบายไงผมเป็นหมอนรองกระดูกทำงาน ช้ามากครับ บัดนี้เฮากะ จะวาง เอ้ยใส่ เนี่ยใส่อะไรนะเขาเรียกใส่เนี่ย เราจะมาวางใส่คา เดี๋ยวรอสักครู่ครับคา เอาเงาะให้รอดก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เพราะข่านี่เราพืชระยะสั้นอยู่แล้วครับ แป๊บหนึ่ง อันนี้ก็โอเคครับแรงทุกหัวครับ ทุกหัวแรงมาก เราไปดูไอ้อะโวคาโดก่อน ทีนี้อะโวคาโดจะเป็นยังไงครับมาดูกัน ตอนนี้หัวเราไม่มีติดขัดนะฮะ แต่ตรงนี้เราจะแยกไป เดี๋ยวค่อยมา หาระบบจัดการใหม่ ดีไม่ดีผมจะต่อท่อ2 นิ้วให้มัน ทะลุหากันได้เลย เฮ้อนี่ไงเดินมาเสยเลย เฮ้ยขอโทษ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  ตัวนี้มีปัญหา ไม่รู้ติดดินครับ อย่า โอ้ เดี๋ยวปล่อยเขาออกไปครับ แล้วก็ปิด อันนี้ก็ปลูกใหม่นะครับซ่อม โย่ วันนี้พามาเดินดูระบบน้ำครับ ดูกันยาวๆครับ ไม่ต้องรีบนะโย่ ถูกโทรศัพท์ผมเสย โอเค ตัวนี้ก็เบามีปัญหา เหวี่ยงไม่ตรงเท่าไหร่ เดี๋ยวนะครับ เขาเหวี่ยงแบบ ไม่เป็นอย่างที่เราคิดเท่าไหร่ มันต้องแบบบึ๊บบึ๊บ น่าจะมีอะไรติดขัดหรือเปล่า เราต้องปล่อยน้ำออกแบบนี้ครับ ปล่อยให้เขาวิ่งก่อน แต่น้ำไม่ขาดนะครับ ดูครับ น้ำไม่ขาดเลยครับ ดูครับ เพราะเราต่อแบบท่อเมนหัวท้ายไงครับ เราเดินให้มันทะลุหากันได้ นี่ มาตรฐาน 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 เหลือหัวสุดท้ายหัวหนึ่ง นี่มาดูครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 10 นาฬิกา 30 นาทีนะฮะ ประมาณนะฮะ น้ำมันก็เลยแรงดันไม่สูง น้ำมันจะสูงอยู่ประมาณช่วงไหน ช่วงเที่ยงนี่แหละครับ แรงมาก เที่ยงบ่ายโมงบ่าย 2 ประมาณไอ้ 11 นาฬิกาถึงบ่าย 2 โมงก็แล้วกัน น้ำที่เหมาะสมกับแผงโซลาร์เซลล์ครับ นอกนั้นก็ใช้ได้ครับ แต่ต้องเปิดน้อยหน่อยครับ แต่ถ้าจะเอาแรงก็ต้องช่วงนี้ครับ เพราะแดดตอนเย็นจะแรงกว่าตอนเช้านะ บ่ายโมงบ่าย 2 ครับ นี่ ต้นนี้ยังไม่ได้ติด ผมลืมไปเอาท่อ PE มา เดี๋ยวเอาท่อ PE มาใส่ให้เขาครับ ใส่ต้นเขา เดี๋ยวผมไปเดินเอาท่อ PE ก่อน นี่ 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 ตัดอันนี้ก็ได้ครับ สวนเราเอง ตัดไหนก็ตัดเลยครับ เยอะ เยอะจัด เดี๋ยวเอาเส้นนอกดีกว่า นี่ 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 เส้นนี้ เส้นนี้ นี่ก็ถนนนะครับ ถนนรอบสวนนะของผมนะ โชคดีโคตรครับ ทำไมโชคดีครับ มีถนนติดสวนนี่โชคดีนะครับ เราลำเลียงพวก เขาเรียกอะไรอะ ลำเลียงไอ้ เอ๊ะ จะว่ายังไงครับ ลำเลียงพวกปุ๋ย พวกเศษฟางเศษอะไร มันจะได้ขนง่ายครับ แต่มันจะยากต่อการป้องกันขโมยนิดนึง มันเข้าง่ายครับ แต่ไม่เป็นไร สวนผมติดบ้านสองหลัง สามหลัง กับของน้าเพื่อนนะ กรรไกรเราต้องพกติดตัวหน่อยครับ เดินระบบน้ำ นี่ต้นนี้กินอิ่มครับ แต่ไม่ได้ใบครับ ได้น้ำ เอาแค่นี้พอ กว่าจะเสร็จ เปียกหมดแน่ คนอื่นได้เป็นฝอยๆ เป็นน้ำ เป็นฝน นี่ได้เต็มครับ นี่ นี่ มันเบานะครับ เบาเบาเบา ถ้าโซนนี้ขึ้นมา เบามากครับ เบาไป เดี๋ยวต้องปิด ต้องปิดเป็นแถวครับ แล้วก็เรามีท่อแบบนี้ด้วยนะครับ เราอยากให้แถวไหนหยุดเราก็ปิดตรงวาล์วไว้ วาล์วประตูน้ำต้องทำนะครับจำเป็นต้องทำโหต้นนี้กินอิ่มนะน้ำสำราญมาก มีทั้งสปริงเกอร์ มีทั้ง ระบบน้ำครับอ่ะพอครับ แค่นั้นพอ กินอิ่มกว่าเพื่อนโชคดีมาก มามามา มาเดินเดินดูไอ้ อะโวคาโดกัน เดี๋ยวผมจะปิดแถว จะพาเดินปิดครับ ขนุนเราก็ยังไม่ได้ต่อครับ สวนขนุน เดี๋ยวเอาทีละสวนครับ มะพร้าวให้เสร็จก่อน เอาเป็นว่า เอายังไงดีครับ เดี๋ยวเราปิด แถวนี้ไว้ก่อนดีไหมฮะ เดี๋ยวเราไปปิดแถว แถวนี้ไว้ก่อนนะ ขอปิดแถวนี้นะครับ ให้มันไป แรงแถวท้ายครับ ไม่รู้จะแรงไหม เดี๋ยวมีวาล์วอยู่ครับ โอ้คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะได้รู้เรื่องน้ำกัน นี่ เพิ่งจะวางระบบน้ำครับ นี่แล้วก็ปิดมันก็ปิดทั้งสายครับ ไม่มาครับ ไม่มา ไม่ได้ครับ ได้อยู่ได้อยู่กำลังดันครับ มาดูกัน ได้ไหมเอ่ยได้อยู่ครับ โอเคได้อยู่ โอเคโอเค ได้อยู่ครับได้อยู่ เพราะข้างบนเราลืมไปว่าเราใส่หัวไอ้นี่ ใส่หัวแบบนี้ครับ บางต้นเราใส่หัวแบบนี้ นี่ ลืม ว่าแล้วมันทำไมไม่หมุน นี่เราทดลองหัวแบบนี้ด้วยครับ ผมว่า ต้องเอาเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวผมต่อใหม่ ต่อแล้วก็ไปใกล้ๆครับเพราะหัวระบบนี้มันต้องอยู่ใกล้ๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มาแก้กันใหม่รอข้อต่อก่อน เอาครับ สรุปว่า เดินสรุปแบบนี้เลยนะครับ การวางระบบน้ำนะครับ เราเดินท่อออกจากปั๊ม3 นิ้วนะครับ แต่ปั๊มผมกี่แรงผมไม่มั่นใจ แต่มันเป็นท่อดูด3 นิ้วออก3 นิ้วครับ ทีนี้ นะครับ ดูด3 นิ้วออก3 นิ้ว เราก็ มาลด2 นิ้ว2 นิ้วก็มาลด1 นิ้ว1 นิ้วก็มาลด4 หน4 หนแล้วก็ใส่สปริงเกอร์เลยครับทีนี้ หัวสปริงเกอร์ก็ปิ้วปิ้วปิ้วแบบนี้เลยครับ มาดูกัน เสียตัวนึงครับนั่นไกลๆนู่นนะ เราต้องไปดูกัน แต่น้ำแรงครับ น้ำแรงเกินคาดไปหน่อย เพราะเราเปิดพร้อมกันเยอะ ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้ ต้นไหนอยู่ไกลเราจะเอาข้องอ 90มาใส่ครับ ผ่อนตัวนี้ก่อน มันแรงไป แรงจัด น้ำแรงจังเลยครับ ใครอยากเข้าชมสวนดูระบบน้ำก็ยินดีนะยินดีต้อนรับยินดีให้คำปรึกษาครับ จากประสบการณ์จริงครับ โอเค คลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้แหละครับผมเปียกหมดแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปวิดีโอของผมด้วยนะครับเดี๋ยววันหน้าจะพามาเดิน แบบละเอียดละเอียดวันนี้เราเดินดูเช็คหัวไปพร้อมกันก็เลยเป็นตะขุกตะขักนะครับ เดี๋ยววันไหน เรามาถมเสร็จเราจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับแล้วก็จะมาพูดเรื่องระบบน้ำอีกครั้งนึง วันนี้ต้องขอโทษด้วยครับพอดีมันฉุกละหุกมันเสร็จใหม่อะครับผมก็ต้องปรับ ต้องหมุนต้องแก้ไปด้วยก็เลยพูด ตะขุกตะขักครับ สวัสดีครับผม